ได้รับเชื้อ
ไข้ ได้รับเชื้อโรคไข้เลือดออกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ทางโรงเรียนนะคะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
คุณผอมากนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดตรง ทั้งหมดความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะเชิญนั่งค่ะ ค่ะไข้เลือดออกนะคะ ก็เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ตอนหลังเลิกเรียน ขอนักเรียนที่มีจิตอาสานะคะ ช่วยกันไปดูภาชนะเรานะ แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอฟังเหตุผลนะคะ แล้วก็ดูคะแนนความประพฤตินะคะทำไมเราแต่งกายไม่เรียบร้อย
อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินอ่ะ เอาเยอะ นี่ค่ะ ครูค่ะครูไม่ต้องทอนนะคะหนูจะเอามาเพิ่มค่ะ
โอ้ มุกทำไมแกซื้อเยอะจังอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ฉันอยากกินอิจฉาฉันละสิฉันมีเงินเยอะ
แล้วแกไม่ออมเหรอ
ทำไมต้องออมก็อยากกินนี่
เลย ทำไมซื้อเยอะขนาดนี้คะ
ก็หนูอยากกินเยอะๆค่ะครู
ออมบ้างไหมเนี่ย
ก็ไม่ค่อยออมค่ะหนูอยากกินขนมมันจะได้กินน้อย
พวกแกเลิกเรียนแล้วอ่ะคุณครูบอกว่า เมื่อเช้าเนี้ยคุณครูบอกว่าให้เราไปทำเลยไม่ใช่เหรอเราไปไหมไปช่วยครูกันเถอะ
ฉันไม่สะดวกฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเธอพวกเธอไปเลย
โอเค
นักเรียนคุณครูจะให้คะแนนแล้วนะคะ มาเลยค่ะ ใครที่มาทำหน้าที่วันนี้
เย้
ไข่มุก มาด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ไข่มุกมาตอนไหนเนี่ย
ก็หนูก็วิ่งมา หนูก็เก็บอยู่นะคะ
จริงเหรอลูก เพื่อนๆเห็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ฟังคุณครูนะลูก ไข่มุกรู้ใช่ไหม ว่าการทำอย่างนี้มันไม่ถูก เป็นการเอาเปรียบเพื่อนใช่ไหมลูก ในขณะที่เพื่อนทำงาน ตัวเองเป็นพี่เป็นผู้นำด้วย จะเอาเปรียบแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหมวันนี้น่ะ เพื่อนเขาแต่งกาย ถูกวันเลย แต่ไข่มุกก็แต่งกายไม่ถูก วันนี้ไข่มุกทำผิดหลายอย่างนะลูก ตอนที่ไปซื้อขนมก็เหมือนกัน ไข่มุก ไม่ออมแต่ซื้อขนมแบบฟุ่มเฟือย เพราะฉะนั้นไข่มุกต้องปรับปรุงตัวเองในเรื่องของ วันนี้หลายๆอย่างหนึ่ง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่จิตอาสา สองการเอาเปรียบเพื่อนเนี่ยขาดความรับผิดชอบ แล้วก็สามใช้เงินเกินตัวฟุ่มเฟือยไม่ออม เพราะฉะนั้นไข่มุกต้องปรับปรุงตัวใหม่เข้าใจไหมลูก นะ คนที่เรียนเก่งอยู่แล้วจะต้องรู้จัก เป็นคนดีด้วย ถ้าเป็นคนดีแล้วทุกอย่างจะดีหมด มีนักเรียนของเราได้กระทำความดี มีจิตอาสา แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักเรียนทุกคน ได้แก่เด็กหญิงณัฐธัญญารมรสค่ะ
ดีดีดีจ้าดีจ้าดีจ้า โอ้แข็งแรงคนเยอะนะนี่จิตอาสา นี่โรงเรียนต้องการคนอย่างนี้แหละ
หูแกสุดยอดเลยอ่ะ